วันนี้พามาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือบึงพลาญชัยค่ะ กำลังเดินทางไปหอโหวตนะคะ มาชมภาพสวยๆด้วยกันนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือระหว่างทางนะคะ นี่คือด้านหน้าของหอโหวตค่ะ เราจอดรถด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในกันได้เลยค่ะ สวย
เราไปเที่ยวหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งหอโหวตร้อยเอ็ดกันครับผม ไปเลย เป้าแล้วก็ไป
ค่าเข้าก็จะมีผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาทนะคะ นักเรียนนักศึกษา สี่สิบ บาทค่ะ ก่อนเข้าไป ก่อนเข้าไปชมด้านในก็สวมหน้ากากอนามัยทุกท่านนะคะ ได้ตั๋วมาแล้วเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ก็ผ่านจุดสแกนตั๋วเข้าไปด้านในก็เข้าลิฟต์ขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็เดินบันไดขึ้นมาเลยค่ะ ระหว่างทางสวยงามมากๆเลยค่ะ เราจะขึ้นไปชั้น สามสิบสี่ กันนะคะ เพื่อไปเดินสกายวอล์คค่ะ มาถึงชั้น สามสิบสี่ แล้วก็มาเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ด้านล่างวิวสวยมากๆค่ะ มุมสูงของที่นี่สามารถมองลงไปรอบๆเมืองเขาได้เลยนะคะ คนกลัวความสูงก็ผ่านได้เลยนะคะ เพราะสูงมากๆ แม่แต้มชอบมากๆเลยค่ะ คุ้มมากนะคะที่ขับรถมาจากขอนแก่นเลยนะ มาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ชั้น สามสิบสี่ นะคะ คือสูงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่แทนคุณตื่นเต้นใหญ่เลยเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไปต่อที่ชั้น สามสิบห้า นะคะ เพื่อขึ้นไปสักการะบูชาพุทธพิมานมงคลนะคะ แต่ชั้นนี้ต้องงดเสียงโทรศัพท์แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของเขานะคะ รักษาความสงบนะคะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเขาค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วกลับก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย